สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER ก็อยู่ในเกม kamenrider Generation ภาค 2 นะครับผม ก็อยู่ในของ m a s t e r Force กับ Meteo นะครับผม ก็เป็นเกมใหม่จาก XP นะครับผม ก็อยู่ในแอป Happy Chip นะครับ แต่ว่าในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นมากที่สุดก่อน เรากด Start เกมนะครับผม ก็มาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปนะครับ กดคลิกถูกเข้าไป จะเลือกตัวละครก็มีโฟเซ่ ไออะไรวะโฟเซ่มิทิโอ แล้วก็โอ๊ตแล้วก็ดับเบิลนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น Kamen Rider V1 กับ V2 นะครับ แล้วก็ Kamen Rider Black นะครับผม Kamen Rider Black RX นะครับผม ก็เจอเราได้มาไรเดอร์เซโรนอนมาแล้วครับผม แล้วก็มาไรเดอร์ริบุกิ แล้วก็ คิบิกินะครับผม ผมได้มาแล้วผม เดี๋ยวขอเล่นโฟเซ่นะครับ แล้วก็ผมจะเอามาไรเดอร์ที่มากที่สุดก่อน ผมจะเอา Kamen Rider โอ๊ตไปก่อนแล้วกัน ผมจะเอา Kamen Rider โอ๊ตที่ไม่ใช้นะผม ด่านนี้ไม่ได้เล่นดีนะผม เดี๋ยวขอเล่น2ทีนะครับ เคยเอาเมทิโอนะผม มาเลย โอเค ก็เทศจัดนะผม ก็สามารถเล่นได้นะผม ไปโหลดกันได้นะผม มาดิ มาดิไอโชเกอร์ โชเกอร์ ก็มาดิข้ามตัวจิ๋วเว้ยขอเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างได้ไหมเปลี่ยนได้อยู่ เลือก เอาขอเลือกสายฟ้าก่อนก็แล้วกัน มาเลย ก็มาใกล้ๆดิ ไอพวกโชเกอร์ โชเกอร์มาดิ เดี๋ยวขอฟังดูดิ นี่ เฮ้ย ทำอะไรฮะ ยิงทำไม เอ้าโห ไม่โดน โอ๊ตจัดการหน่อยดิ แล้วจะสวย อยู่เฉยอยู่เฉย เราต้องวิ่งต่อ โอ้โห วิ่งได้ด้วย เท่จัด เอาไว้ตรงกล่องอะไรวะ เป็นอะไรวะ ขออีกทีดิ โอ้โห นี่มันกล่องเหรียญนี่ ไม่น่าจะเชื่อนะผมคุณผู้ชม นะ ขอวิ่งอีกทีดิ อยู่เฉยๆดิ โอ้โห โชเกอร์ อยู่นิ่งๆเซโอ้ ข้างหลัง ข้างหลัง มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ อยู่นิ่งๆที่โชเกอร์ อย่ามาโดนที่กู โอ๊ตจัดการมาเลย โอ๊ต นี่แน่ นี่ เท่จัด เฮ้ย แกเป็นใครวะ ข้ามาจัดการแกเนี่ย ไม่ใจ ไม่ได้จัดการแกเนี่ย เจ้าเซอร์ เจ้าเซอร์ สับไปเลยทุกทีเลย เก็บหัวใจก่อน เดี๋ยวมาเดอร์โอ๊ตจะตายนะเว้ย ขอวิ่งอีกทีนึงก่อน เอาวัด โอ้โห มาเป็นกองทัพซะเลย มาดิ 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 ไออะไรวะ มาเลยกวนตีน กวนตีน โอ้โห มานี่สักกระดอเลย มาเลย มันต้องเอาช็อตไปก่อน เอาทำไมไม่โดนวะ โดนบ๊อบโดนบ๊อบไม่โดนเลย มาอยู่ใกล้ๆดิ อยู่นี่หนึ่งที โอ้โห what the fuck มาเลย อยู่เฉยๆก็ได้ ไม่อยากยุ่งกับแกเว้ย เอาแล้วเจออะไรตอนนี้ โอ้โห มาทำไมอีกนักหนา โอ้โห ไม่โดน ขอเปลี่ยนร่างแป้ง เดี๋ยวขอย่างไฟก่อน ขอเป็นร่างไฟแป๊ก มาเลย มาเลยนี่ย่างไฟไปก่อนนี่ย่างไปคนแรกแล้วก็โดนเข้าไปโอ้ย ไม่โดนมันเฮ้ย อย่าไปใกล้โอ๊ตด้วยเราไม่สวยเราสวยอย่าเข้ามาดิไอ้สามกองทัพ กองทัพอะไรสักอย่างก็มาดิครับนี่โอ้โหไม่โดนโอ๊ตจัดการหน่อยดิ เราไม่สวย โอเค let's go ไปได้เว้ยแต่ว่าคนนั้นก็มันจะบอกว่าให้เราไปต่อนะผม มาเลยแต่ว่ายังใช้ค่าไม่ตายไม่ได้นะผมเราต้องเพิ่มให้มันเยอะก่อนมาดิ โอ๊ตเดินต่อโอ๊ตโอ้โหชนะแล้วเหรอ เร็วจังเลยมาดินี่แน่เก็บเข้าไปแล้วก็เก็บตังก่อนเก็บตังก่อนเก็บตังก่อนปึ๊บ อ่ะ เก็บเข้าไปปึ๊บนี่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  อันนี้นะชนะแล้วครับผมนี่ โอ้เท่จัดนะครับผม เดี๋ยวผมจะตา Kamen Rider Double มาอยู่ข้างฟูเซ่กันแล้วกัน โอเคแล้วก็เราเล่นโอ๊ตไปแล้วนะผมเดี๋ยวจะตามเบทีโอบ้างนะผม ฟูเซ่เบทีโอนะผมเอาไปเลย ก็นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอา มากที่สุดก่อนเดี๋ยวผมจะเอาด่านที่เฮ้ย วัดไม่เอาเว้ย หมายถึงจะเอาที่วัดไม่ใช่ เลือดด่านก่อนก็แล้วกันเอาด่านไหนวัดไม่ใช่ เอาด่านที่มากที่สุดก่อนนี่ไปเจอกับมาริโอจานะผมไปเลย ขอเล่น2ทีนับจะได้ไม่ลำบากนะผม มาเลย โอเค ไหนมาริเดอร์โอจานะผม ไหนขอพูดดิ พวกแกเป็นใครกันวะ ฉันคือมาริเดอร์โฟเซ่เลยล่ะแกเป็นใครกัน อยากรู้ว่ามึงแกเป็นใครกันอะไรนะเธอไม่เกิดอะไรขึ้นกับแกหรอกเพราะว่าฉันมาจากอนาคตในหัดล่ะ ฉันไม่มีอะไรเล่นกับแกหรอกวันนี้ขอจัดการแกคนแรกก่อน ฮะ อย่ามาทำอะไรเสลดทันทีได้ไหมล่ะ ใช้เวลาต้องฆ่าแกนะโฟเซ่ฉันจะฉีดหัวเป็นชิ้นๆเลย ไม่มีทางเว้ยคิดจะฉีดหัวมันไม่ได้หรอก นั้นมาลองสู้กับฉันก่อนสิ ได้ เดี๋ยวขอข้าไม่เตือนนะฉันจะฆ่ากระตายเลย มาเลยโอจาอย่าให้กูรู้นะเว้ย ฝ่ายเลยล่ะไม่ทีโอ มาดิเจอกับวิซายหน่อยขอเปลี่ยนร่างแป๊ก เปลี่ยนร่างเป็นสายฟ้าเหมือนเดิม มาเลยแล้วก็นี่ ไรเดอร์มหาสายฟ้าเลยโอ้โหไม่โดนชิบหายเฮ้ยไรเดอร์มหาสายฟ้าก็ไม่โดนไม่โดนไม่โดนก็โดนเข้าไปอีกเน่แล้วขอเปลี่ยนร่างมั่ง อันนี้เปลี่ยนไฟไปแล้วแล้วก็ขอเปลี่ยนร่างเป็นไม้เหล็กสักก่อน นี่ มาเลยไรเดอร์มหาไม้เหล็กนี่แน่โดนเข้าไป รู้สึกเป็นไงมั่งล่ะ ทำไม่เลวนี่หว่า สักวันฉันจะกลับมาเล่นแกแน่ นั้นมึงละไว้ดีแล้วล่ะฉันจะฆ่าให้ตายเลย อย่าให้เสนอหน้าอีกนะ โอจา คนสุดท้ายก็เป็นนายอะไรนะฉันไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย ฉันจะกลับมาเล่นแกแน่ชิไม่มีวันหรอก เดี๋ยวสักวันมันจะกลับมาเล่นแกแน่ต้องเป็นนาย นั้นเหรอ ได้มึงเจอดีแน่ ตายซะ โอ้ตายแน่ ฉันจะฆ่าไม่ตายเลย เออ นี่แน่เก็บก่อนปุ๊บนี่เก็บเข้าไปแล้วก็ขอเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญแป๊ก นี่เก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญกับเหรียญเก็บเหรียญไม่ทันเว้ย นี่ ชนะแล้วครับผมแน่เท่เฉียดนะผม โอเคครับเสร็จสิ้นสักทีนะผมชนะโอ เราสามารถโจมตีแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อน โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับของเกม Kamen Rider Generation ภาค 2 นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับขอสำหรับคลิปนี้ก็เจอคลิปต่อไปนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ